กินข้าวกับหยังน้องลอยเจ้าน่ะ
ข้าวกับหอย
กับหอย ไผซื้อหอยมา
บ่ลาว
บ่ลาวซื้อหอยมา
โดย
ไปรับจ้างบ่ ไปเฮือนลุง
พ่อ
ผัวเจ้าหั่นน่ะ
บ่ ไปช่วยกัน
ช่วยกันก็ชื่อ
แม่น
น้องหยังชื่อเพิ่นลาวนี่นะ ข้อยลืมแล้วนี่
อันนี้ลูกข้อยนี่
แม่น
ข้อยลืมแล้ว
เจ้าก็ลืม
แม่น
โอ้ย น้องลอยลืมฮอดชื่อลูกเจ้าของเนาะ
เหี่ยวจะส่งอยู่
เหี่ยวจะส่งละ เจ้านอนจักคนในเฮือนนี่ คือว่าเอื้อยจะมาอยู่นำบ่
เออ ชื่อนี่บุญมี
โอ้ ผู้นี้น่ะชื่อบุญมี เอื้อยเจ้าละมาอันอยู่นำละเมือละบ่
เมือแล้ว
อยู่มื้อเดียวนึงติ
มื้อเดียว นอน
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเนาะ มื้อนี้อยู่กับบ่าวโอลิครับ อันอยู่บ้านน้องลอยพี่น้อง มื้อนี้พี่ละมาพี่ละพี่น้องเอ๋ยเนาะ บ่ได้มาก็หลายเดือนได้พี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นเริ่มเฮ็ดเฮือนหลังนี้แล้ว เฮือนหลังใหม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ เฮาก็บ่ได้มายินดีนำเพิ่น มีแต่ตั้งแต่เขาซุมบ่าวจอยเพิ่นมา น้องลอยก็อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ หวังว่าน้องลอยคือสิบ่เฮ็ดคือครอบครัวท้าวไลพี่น้องเอ๋ยเนาะ แบบว่าช่วยเหลือแล้วไปด่าคนที่ช่วยเหลือซ้ำอะนะ มันบ่คือบ่ควรไปนะ น้องลอยคือสิบ่เป็นจังซั่นดอกพี่น้องเอ๋ยเนาะ เด้อ อยู่สองคนมื้อนี้กับลูกพี่น้อง น้องลอยอยู่สองคนกับลูก ขึ้นเฮือนใหม่หน่อยเด้อน้องลอย
โดย
โอ้ คักๆ เฮือนน้องลอย สอง สำบายดีน้องลอย โอ้ บ่ได้อันนั้นแต่เดิน
สบายดี
คือหัวหยองแท้น่ะ
ใช่
เจ้าหั่นน่ะ
อยู่ไส
พ่อเกิ้งไปไสเด็ดนี่ พ่อเกิ้ง
อยู่เฮือนลุงข้อย ข้อยว่า
ไปเฮือนลุง
แม่น ไปเล่น
เพิ่นไปเล่น
โดย
แป้นก็ได้ใหญ่อีหลีนี่ เพิ่นกบจับเจือบ่นี่
โดย
เพิ่นเฮ็ดหยังนี่
อ้าว ประตูขังนี่
เออ ประตูบ่วิด
แม่น
บ่วิดก็เลยว่ากบประตูเนาะพี่น้อง มากบแปะ โอ้ย ได้เฮือนงามอีหลีน้องลอย ได้เฮือนงาม ได้เฮือนงาม ไม้ก็มีแต่ไม้ใหญ่ๆ กินข้าวกับหยังน้องหลอยเจ้าน่ะ
ข้าวกับหอย
กับหอย ไผซื้อหอยมา
บ่ลาว
บ่ลาวซื้อหอยมา
เออ
ไปรับจ้างบ่ไปเฮือนลุง
พอ
ผัวเจ้าน่ะ
บ่ ไปช่วยกัน
ช่วยกันก็ชื่อ
แม่น
น้องหยังชื่อไปแล้วนี่นะข่อยลืมแล้วนี่
อันนี้ลูกข้อยนี่
แม่น
<laughs> ข้อยลืมแล้ว
เจ้าก็ลืม
แม่น
โอ้ยน้องหลอยลืมฮอดชื่อลูกเจ้าของเนาะ
โอ้ เหี่ยวจะส่งเร็ว
เนี่ยจะชงละ เจ้านอนจะค้นในเฮือนี่คือว่าเอื้อยจะมาอยู่นำบ่
เออชื่อนี่บุญมี
โอ้ผู้นี้น่ะชื่อนี้เอื้อยเจ้าแล้วมาอันอยู่นำละเมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้ว
อยู่มือเดียวนึงติ
มื้อเดียวน้อง
สวยงามพี่น้อง เนาะ น้องลอย บ่ได้มาหาน้องลอย เริ่มหล่นตั้งแต่เป็นเมื่อเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็บ่ได้ก็เข้ามาทางนี้เลยพ่อน้อง เนาะ เนาะเรือนน้องลอยนี่พี่น้องเอ้ย เรือนไม้ งามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ครับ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  งามงามงาม ใหม่นี่ คักได้พี่น้องเอ้ย เสาก็เสาไม่แดงโอ้บันดงบันได โอ้พี่น้องเอ้ย น้องลอย ขออนุญาตขึ้นเฮือนใหม่เลยเด้อ
เอาเลย
เอาเลย
ไปดี
สบายดี
น้องหลอยหัวหญิงฮะ
เอาเป็นหยังน้องลอย
สบายดีบ่
ลมพัดเนาะ
แม่
เตอ ไอ้เกิ้งไปใช้ซะ
อยู่เฮือนลุงข้อย
ไปเฮือนลุง
แม่
โอ้ยเฮือนน้องลอยงามแท้นี่พี่น้องเอ้ยพวก เดี๋ยวขออนุญาตชมเบิ่งหน่อยเด้อน้องลอยชมเฮือนก่อน
โดย
ล็อกในเนาะ
ล็อกเลยได้
เบิดหลายเติบเลยนี่เบิ่งนี่
ได้แล้วสองประตูได้พี่น้องเอ้ย
มีแต่ไม้ใหญ่ๆเนาะ
งาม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  พี่น้องเอ้ย คัก น้องหน่อยเนาะ
โดย
งามเนาะ
งาม
คักอยู่บ่เฮือนงามนี่
คัก
นอนม่วนอยู่บ่
ม่วน
หลับอยู่เนาะ
หลับนอน
เอ้ยเนาะ เฮ้ย พี่น้องเอ้ยโอ้ หลานน้อยมาบัดนี้ก็นั่งเลยเด้นี่ นั่งได้แล้วบ่น้องหน่อย
ได้แล้ว
จักเดือนแล้วนี่
มันคานไปเลย
คานแล้ว
คานแล้ว
โอ้มาตั้งแต่หลานน้อยยังบ่ทันได้คาน <laughs> เนาะ ไอเดียมากินนี่บ่เห็นน้องลอยนอนบ่
ไป
นอนเอาลูกเลยเนาะ
นอน
โอ้ โอ้น้ำบาดงบาดาลใกล้กันพอดีคักเลยพี่น้องเอ้ยใกล้เฮือนใกล้นั่นเหมาะเลย คักคักอยู่ โอ้บ่จ้อยเราไปเอานั่นบ่ไปเอานั่นมาให้น้องลอย
เอาหอยบ่
เอาหอย กับกุ้งกับข้าวกินข้าวกับหยังซะน้องลอยมื้อนี้
กินข้าวกับน้อย
กินข้าวกับหอย
มื้อเช้านะโด
หอยโอ้หอยหยังน่ะ
หอยบ่ลาวซื้อให้
โอ้ เขตนี้มัน หาหอยหานี่เนาะ
โดย
มาแถวนี้ เฮ็ดจะได้กินหอยนะต้มบ่
ต้มเอา
ต้มเอา เออ มารอบนี้เห็นน้องลอยนี่แบบมีสีมีสันมีน้ำมีนวลขึ้นนะ
แม่นตุ้ยขึ้น
ตุ้ยขึ้นว่าง่ายๆซะ น้องลอยกินกินหยังคืออ้วนขึ้นนี่ หืม
กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้ว <laughs> เออ น้องบุญเพ็งก็ไปนำพ่อเพิ่นบ่
ไป
โอ
มันเป็นไป้
พี่น้องเนาะน้องบุญเพ็งก็ไปพูด ไปนำพ่อ โอ้คักคัก
ไปเล่น
เรื่องน้องลอยคักงาม อันนั้นบ่น้องลอยเฮือนครัวน่ะ
แม่น
เอ้าเจ้าข้ามนี่ไปบ่
โดย
โอ
ยาลูกต้ก
<laughs> ไป
ยันลูกตกต้องให้พนักข้ามไปพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่บ่เป็นหยัง อืม
บ่จ้อยได้หอย
มันช่วยได้หอย
จอยได้หอยนะภาพ
นักแท้หอยนี่ก็ได้
อ๋อ
น้องลอยได้กิน
เอาทีมงานเป็นไงตื่นเต้นบ่นี่
สบายดีโดย
มาดีตื่นเต้น
สบายดีน้องลอย
สบายดี
เอาน้องลอยขึ้น
สบายดี
สบายดี
ผมพูดไปนี่เดี๋ยวน้องลอย
โดย
สบายดีได้ไหม
สบายดีบ่จอย
ว้า
บ่จอยคือให้แท้ โอ้ย
กินข้าวหน้ามันยังน้องลอยมานี่
กินข้าวกับอ้อย
หอย
เอามาใช้หอยนะ
บ่ลาวซื้อให้
เออ ลมเนาะลมเย็นพัดเย็นนาน้องลอยเฮือนน้องลอยใกล้ทุ่งนา เออเย็นเย็นเย็น
เป็นพายุดีเนาะ
ครับ แม่นบ่บอล อยู่บ่ซะบ่บอลอยู่น้องลอยนี่ อยู่นำน้องลอยนี่เนาะ
หมดแล้วเรามีผัวแล้ว
น้องลอยสิให้อยู่บ่นี่ ฮะ
หัวน้องลอย แล้วเป่าพัดลมบ่ผมลาคือพูดแบบนั้น
ลมแล้วพัดมันก็เฮาก็พัดวู้อยู่
อ่า
<laughs> เออเนาะ
ลมลงแต่แท้
น้องลอยอยู่เฮือนเอาลูก
ผัวไปใช้แล้วผัว
เกิดลูก
ไปเล่นบ่หรือว่าไปเออไปเล่นนำลุงเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปเล่น ไปแต่เช้าผู้บ่ได้มา
แต่เช้าพุ่น
โดย
อ่าๆๆ
ไปกับไผ
ไปกับลูกนั่นแหละ ไปกับบนเพลง
ไปกับลูกไปกับน้องบันเพ็ง
บุญเพลง
โอ้
เป็นไทยตอนเช้านี่
แน่เนาะ เพิ่งมาจ้อยเนาะ
เออ
เอาบ่จ้อยเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ว่านี่มันเป็นอะไรเรื่องราวเนาะ
ล็อกไว้
ลองไว้ว่า
มาในนี้ก็ไม่ได้ไปอะไรกัน
เออฮะ จะได้น้องลอย
แล้วล็อกแล้ว
เรื่องราวมันเป็นอะไร
รถ
ล็อก
ล็อก
คือว่ามีเรื่องดราม่า
เจ็บโอเจ็บเลือน
เข้ามาให้บ่จ้อยเล่าสู่ฟังเลยเดียวกันเนาะบ่บอส
ตาตัวเวียง
มันฮอดเช้าได้นี่เนาะ
เพิ่นก็อยากพังอยู่ไหน
แม่
คือว่าเรื่องราวเป็นได้ไหน
ไป
คือว่ามีการนั้นเข้าใจผิดกับผัวจักเล็กจักหน่อยบ่
ไป
เจ้าแหละ
บ่
บ่ได้เข้าใจผิดครับ
บ่ได้คิด
ถามเรื่องเอื้อยนะคุณ
อืม
แม่นว่าทองหน่อย
แม่นบ่สร้างเจ้านะ
เอื้อยเจ้า เห็นยังกับผัว
บ่ได้เฮ็ดหยัง
นี่เขาก็ได้
ไปนะ
พลักรถจ้าวะ
เขารักรถ
โอ
โอ้มัน้เพิ่งเหี่ยวใจชง
มันให้เมียใช้โชค
จะเปลี่ยนช่องเลย
ขึ้นมาช่วยแน่มันฮอดเช้านี่
อ้าวเป็นอะไรอ่ะนะ
เช้าแล้วสิลงไปนั่งอยู่เตียงท่านี่นะ
สบายดีเด้อเบิดทุก
เอ้าสบายดีบ่เวียงชัย
คน
มาถ่าย
หาลูกคอยว่าสั่งนะ
เอาช่างอันนี้อัน บุญเพ่งเด้
มันเป็นไฟคือกัน
ไปน้ำพ่อบ่
เบิ่งขอยสิย่างผ่านโดยเบิ่งน้องลอยครับไปเฮ็ดหยัง
ไฟสิเอา
สิเปลี่ยนส่งให้ลูกบ่
เป็นทรง
เด้อเด้อเด้อน้องลอย
เขาคือเฮ็ดสองห้อง
ไปขออนุญาตมาส่องมือเพื่อนเจ้าหน่อยเด้อ
สองโล
เอาผีมาไหน
แล้วบัด
มาพีก็ได้
เข้าไปจะทีบได้ผีให้ได้ น้ำเพื่อนน้องดอยมีผีได้ เออเพิ่นสิเปลี่ยนส่งให้ลูกนะจ้ะออกไปก่อน นะหยุดไปก่อน
หัวอันนี้เนาะ
เช้าเลยจะลงมานั่งอยู่ดุมบ่
แม่น
ไม่ใช่หายไปช่องบ่
ตองนะเฮาน่ะ
ไปจบก่อนเด้อ
จบไป
ไปจบแล้วก็สิเข้าใหม่เด้ผมนั่งอยู่เตียงกันได้หลายนาทีเด้อ
เอาไปจ้ะ
เอาว่าต้องลอยหอยนะ
เอาเลยเองเจ้าหา
เอาโอเค
โอ้น้องดอยได้หอยมื้อ
ให้
ว้าเดี๋ยวมีแต่หน่วยใหญ่กันเนาะเด้นี่
นี้ บ่
ฮะ
คือถุงใหญ่แท้นี่สิกินเบิดบ่
น้องลอย
กินว่าต้องลอย
ซ้ำนี่บ่บ่ลาวซื้อมาให้วานนี่กัน
ตามแล้วก็เลย
เจ้าสบายดี FC ข่อยบ่นี่
ไป
เจ้าสบายดี FC ข่อยบ่
สบายดีบ่ยัง
เอาหอยมาผ่า
บ้าวอย่างแน่ทางหลังเจ้านี่
ใจ เด้อบ่เจ้า
บ่าวหยังอันนี้จักชื่อเพิ่นอยู่บ่นี่
พี่น้องทักทายสบายดี
ฮะ
ลอยลิ
บ่าวอีดิเออบ่าวอีดิอันนี้เนาะ
เอาดิ
คุณแน่จ้ะ
อันนี้นะ
เช็คความจำอันนี้ได้จ้ะ
บ่บด อันนี้บ่รู้
เฮ้ยต้องเช็คความจำแน่นี่เนาะ
โอ้โห
เงินล้านน้อยหน่อย
เอาคนน้อยฮะ
เอ๊ะบ่โห
ไปเอ้ดังโพดเนาะ
โอ้เราบ่เคยเห็น
บ่น้องลอยไปสั่นผู้
มันลน
ผมล่น
ผมลน
มันล่นเนี่ยมันเปิงโป่งไหม
ไอ้เกิงนี่
แม่ลูกอ่อนเพิ่นว่ามันล่นแบบนี้เพิ่นว่า
ไอ้เกิ้งนี่แต่แท้เนาะ เอาจนผมหล่นอย่างนี้นี่
แม่นว่าน้องหลอย
อืม
เฮากายมากินนี่คือบ่เห็นไผนั่งเนาะนำเพื่อนน่ะเนาะ
ดีใจ
ว่าขึ้นไปเฮ็ดเวียกคือบ่ได้เห็น
เพิ่นอยู่แต่เรือน
อยู่เฮือนใหม่อะนะไปเฮ็ดเวียกอยู่หั่นบ่
ดีใจ
อยู่เฮือนบางเฮือนห้างเฮือนเก่าเจ้าหั่นบ่
แม่
คือบ่เห็นจ้ะก็กายมา
อยู่เฮือนนั่นแหละเบิ่งหนัง
ไปเบิ่งโทรทัศน์บ่
แม่
โอ้ยเกี่ยวเข้าเจ้าช่างไปกว่ายังไปเบิ่งโทรทัศน์อยู่เนาะ
แม่น
อืม
คนจะ
ต้องทำบ่จ้อยเป็นนะย่างไปน้ำ
ไปว่าจ้อย
ไปแม่ว่าจอย
หายรถไป
โอ้
ขี่รถ
มีรถ
น้องลอย
ถีบก็ได้เนาะ
ไปแม่จีรถีบ
บอกอะ
เออขี่รถถีบหามาจอย
เดี๋ยว
มาเคลียร์มันจบได้มันนี่นะ
นี่ขี่รถถีบแต่ได้คลิปหนึงได้ไปอยู่ฮะ
ฉัน
อืม
อืม
ไปนำ
ผัวน้องลอยพูดแบบนี้
คิดว่าสิตามไปเบิ่งเกี่ยวข้าวแต่แสดงว่าเราไปได้มือเราเกี่ยวอยู่บ่ข้าว
จักเลยขอดูเขาบ่ได้ไปนำกันได้คอยอยู่เฮือน
บ่ฮู้บ่ ฮะ อยู่เฮือน
เขาบ่ได้ไปนำกัน
อืม
จะว่าเราหาเวียนได้บ่อยากเอาลูกช่วยเจ้าก็ชื่อปะยะ
คอยว่าเมื่อเช้านี้เขาสิเกี่ยวข้าวคอยสิเอาดู
เจ้าสิเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นใช่ปะ
แม่
มื้อนี้ท่านได้เกี่ยวช่วยเพิ่นจะกกบ่มื้อ
ไม่ได้เกี่ยวเลย
บ่ได้เกี่ยวเลย
แม่ <laughs> อยู่เฮือนนี่แหละ
อยู่เฮือนนี่แหละ
ไม่ได้ไปไส
บ่มีผู้เอาลูกเนาะเจ้าก็ได้
ไปสิเอาลูกนี่ลูก
เป็นหยังงั้นบ่าวลาวเข้ามาวานนี่คือว่าก้มหน้าก้มตาเพิ่นทั้งแม่ทั้งลูก
ไป
เจ้าน่ะ
บ่
เอ้าข่อยเห็นในคลิปเมื่อวานนี่คือบ่อยากปากน้ำเล่าอ่ะเราให้บ่
บ่บ่ได้
ฮะเครียดคือย่านเราก้มหน้าก้มตา
บ่ได้ยาน
บ่ได้ย่านบ่
บ่
ผัวเจ้ามาบ่ได้พ่อเราบ่
บ่มาลามือเบ็ดเลย
บ่เราเมื่อวิทย์ได้เราจังมา
แม่
อันนี้ก็กล้าว่าเจ้าข่อยเมื่อวิทย์เราจังสิมาไปจักบ่
จักเลย
หากบ่เราบ่จื้อรถมื้อนี้ขี่รถคันใหม่เราบ่จื้อ
คือ
ถ้าว่าขี่รถจักรมานี่เราสิแนมเห็น
อันนี้แล้วแน่บ่เห็นแล้วเนาะว่าแล้ว
เนาะ นี่เราบ่จักหรอกบ่เรายังบ่เคยเห็นได้รถใหม่มื้อนี้มารถใหม่ แต่นางดอยยังบ่จักซ้ำว่าไผมา
เออลมเนาะลมพัดบู
ลมบ่ดีฝนตกแฮงบ่เมื่อวานนี่ทางนี้
ตรงนี้
บ่ลาวเมื่อวิทย์ได้บ่ฝนตก
บาลามือเบ็ดเลยคนตกมา
โอ้ กลัวบ่ได้ก้านกบบ่เมื่อคืน
บ่บ่ได้ซักโคม
บริษัทคมบริษัทไหนๆคือว่าลูกถือไปอยู่วานนี่
ถือไปเด้บริษัทมันเพ่งปะยะหัน
อ๋อถือไปเชื่อ
อ่ะ ปะยะหันมาหันสร้างแบบ
ไปเฮือนสร้างเนาะ เฮ็ดในได้บัดนี้อันไอ้บึงเกิงบ่มาบัด
ย่างไปว่าลายมันเกิน
ย่างไปแต่เช้า
รถถีบก็มีบ่ขี่เนาะ
รถถีบได้จ้ะน้องรถ
บ่ได้ขี่รถถีบ
บ่ได้ขี่บ่
แม่
จังได๋จะรับเพลงมาให้บ่จ้อยขี่ไปนำเนาะ
แม่น
แต่น้องลอยไปนำผัวเรา
เฮ้ย
ไปจะเอาลูกละ
<laughs>
แต่จะเอาบอกคำน้องลอยไปนะ
ว่ามันนั่นนี่แล้ว
ไปนี่แหละ
บ่ได้ บ่ได้ได้ถ้าว่าอันนั้น ต้องบ่จ้อยอุ้มท้า
อันนั้นได้เนาะน้องลอยนี่
น้องเพิ่นสิเจ็บนะ
เนื้อใดก็กำกับได้ผัวเจ้า ว่าแต่ไปเกี่ยวเข้าเราไม่ได้ไปเนาะ
เนี่ย แต่ว่าก็หาอันแวะไปทั้งบ้านชามลังชามลิงไปเด่นผู้ชาวพุ่นมาจัก
บอกเอาได้ อืม
อีใช่
บ้านชามลังจะว่าอันนี้
ไม่ <laughs> ดู
แม่นบ่
ญาติเราไปลินผู้สาวก็มีได้
โอ้ย
อีลินลินนะ
ถามเบิ่งตีเจ้าก็
เจ้าบ่ได้อยากให้จักดีบ่จ้ะ
บ่ได้ให้
บ่ให้เป็นแนวไหนคนเฮาความรู้สึกของคนจังบ่อยากให้คำว่าผัวเด่นผู้สาวเป็นแนวใด
มันอยากลิ้นไม่ลิ้นเลย
มันอยากเด่นก็ให้เด่น
นะ
เอาแล้วช่างว่าไว้ซั่นแท้น้องดอก ต้องมีให้ในแท้คนเนาะ แสดงว่าเจ้านี่บ่เคยให้ผัวจักเทื่อ
บ่เคยหาย
บ่
จักเทื่อ
จักเทื่อเลย
อยู่นำกันเดี๋ยวบ่ได้หาย
บ่ให้เลย
ลิ้นผู้สาวเดี๋ยวบ่ได้หาย
เปลี่ยนผู้ชายก็บ่ให้ โอ้ย
มีแต่ผัวให้เลย
แม่น
สั่งว่าแท้เนาะ
ต่างว่าแท้
เอ้ย เขาบ่ได้หายผัวได้
เหมือนว่าวัดกับพ่อลูกแพทย์แล้ว
ยอกผู้สาวก็ยอก
ปากน้ำผู้หญิงชื่อกับบ่ได้เนาะ
อ่า
<laughs>
เออ
สร้างว่าดีพี่น้องไงเนาะ
ก็วันนี้บ่เคยหายผัว
กินได้ข้าวมื้อนี้น่ะ
กินแล้ว
เพราะว่ามาแต่ละมื้อต้องเห็นคลิปเจ้ากินข้าวเลย จักหน่อย FC สิลืม
กินแล้ว
ต้องจักหน่อยต้องต้มหอยว่าจ้อยแบบ
จิ้มเป็นหัวใหญ่แล้วอะ
จิ้มเป็นหัวใหญ่เลย
อืม
เงาเจ็บท้องแท้
มีแต่ต้มกินบ่หอยแต่กินแหนมแน่
เฮ็ดอะไรกินแน่น้องน้อย
ต้มเอา
ต้มอย่างเดียวบ่
ต้มอย่างเดียว
บ่ได้ก้อยบ่เดียวนี่
บ่ได้ก้อยเลยนะ
มาก็น้อยนะสิอุ้มนี่
มันสิอยู่บ่ยานมันยาน
เรา แห่งย่าน
เราย่านได้
บ่ยานนะ
เมนบ่จ้อยเราจะอยู่นำ
เจ็บนั่นนั่นนั่น
บ่จ้อยแล้วเราอุ้มได้บ่
จะอยู่
นั่น
ได้เลย
หาไม่ละ
จะอยู่น้ำเทเวียง
มันเคยเนาะ
อ
เกิดหลายอืยู่น้ำก็ไม่ได้ไปเอาจะ
ม เด้สา เด้ ที่ห้า
เอาหลานน้อยเนาะ
เฮ้ยเบะแล้วเบะแล้ว
บ่บอส
เอ้า
บ่เวแล้วมัน
ย่างไปอยู่นี่มันบ่ได้
ย่างจ้ะย่างจ้ะย่างจ้ะ
ย่างไปติไปจะโดนบ่
บ่ย่างไป
หากะไปนี่บ่
ให้
ไปที่โดนแล้ว
เอ้าบ่ไปแต่โดนบ่บ่ได้บ่ไปแต่โดน
บ่จ้อยที่ไปนั่นนะบ่จ้อยนะ
นำมาแล้วยัง สัมภาษณ์เราแล้วก็สัมภาษณ์ผู้นี้เนาะ เป็นได้หลายคนอุ้ม
เดี๋ยวน้องลอยเลยไปสัมภาษณ์
แนวคาเราคาลูก
น้องลอยไปน้ำ คอยไม่ได้รู้จัก
เขาอยากลูกนี่
อ่า
กันรถถีบไหนครับบ่จ้อย คนสำคนคนเดียวกันแล้วก็ไอ้กึ่งยังบ่อยากไปอยู่
แม่น เออ
จะลื่นกันแห้งเลยนะ
จักโมงบ่ลามาฮอดบ้านนี่
ตัวเองแหละมัน
ใช่
จักโมงบ่ลามาฮอดบ้าน
ทำ
ค่ำ
นิดนึง
ทำเลย
ค่ำนิด
อืมทำนิด
อะไร มาจอยเอาลูกเขาเขาจะเอา
ๆเอ้ย
นะเด้
ให
ให้บ่จ้อยเอาลูกแล้วว่า
้
ๆ
นะ
ก็ให้ป่าไปเลี้ยงเราเอาอยู่
งามเจ้าเลยค่ะ เป็นยังค่ะ
คอย นั่งเบิ้ง
นั่ง
อ้าว
ทำพูด
ไปเอาเลยค่ะ
จางว่าแท้บ่จอยบัด
อืม
เจ้าไปนำเจ้าสิเฮ็ดแนวใดเจ้าสิขี่รถถีบบ่คือแนวใด
คนยางไปนะ
ย่างไปโอ้ยขี่
เอ้า
มัน
รถถีบแล้วเพิ่นชื่อรถถีบให้
ทีละเทพมัน ตีนมันเตกเลย
ตีนแตก
ตีนแวบบ่
มันเวบ
โอ
อ๋อเจะพอไอ้เกิ้งยังบ่ขี่ดอกเจ้าตีนแบะเนาะ
แต่ละมื้อจะอยู่กับลูกสองคนเท่านี้ปะ
มื้อนั้นคือเห็นเจ้าขี้อยู่สิหรอก เขาก็เลยอันถาม เพราะว่ามื้อนั้นเห็นเจ้าขี้อยู่
น้องลอยบ่ได้กินยาเลยเด้นี่สิคืออาการที่ขึ้นนะ
โอ้ยกินยาเลย
กินนะบ่เช้าเนี่ย
กินเลย
เออคำบ่กินนี่เตรียมได้มันลมแบบนี้
อื
อืม
ม ข้อยเห็นคลิปมันตัวอยู่ในป่านะข้อยตกใจเป็นตาย้าน
เป็นยานแฮงเนาะ
แม่นบ่น้องลอย
นี่
แม่นบ่น้องหลอย
น้องลอยแล้วก็แม่นแล้วแหละเนาะถามน้องลอย
ลูกบ่ได้บ่สบายเมื่อคืนนี้
บ่สำบาย
เมื่อคืนนี่
ให้กินยาบ่
วันเพ็ญนี่คือการไอพร้อม
ไอ
อากาศ
อาก
เปลี่ยน
ไอ
าศเปลี่ยน
เนาะ
อมพากันอมอยู่บ่ยาน่ะ
บุญ บุญมีพันบุญมีไอ
ฮะ พากันอมอยู่บ่ยาอมน่ะ
อากาศเปลี่ยนหน่อย
ยาหัน อมเลย
หอยอีจังนี่ครับ
อมกับบ่เช้า
เฮากินต้มกินแบบหอยปากกว้างนี่บ่หรือว่าใด
บ่เศร้า อมเลยบ่เศร้าไง
จังว่าไอ้แน่ข่อยบ่ค่อยซื้อกินจักเทื่อแล้วหอยอันหอยเชอรี่
ต้มกินแบบหอยปากกว้างก็ได้บ่นี่น้องหลอย
ได้
จำแจ่วเลย
ตำเจียว
บ่มืดบ่เมาเนาะ
แต่ว่าต้องเอาตามันออกบ่
มันมีตาบ่
ไม่ได้รู้ว่า
ตามันแห้งกอด
น้องลอยบ่ได้เอาออกมาตา
แห้งย่ำกอด
บ่คันมันสุกน่ะบ่เป็นหยังคันว่าเฮาเฮ็ดดิบน่ะต้องเอาตามันออกเขาบอก
ตามันนะ
อืม
มันอยากเมาเนาะ
ตามากินตามันแห้งย่ำกอดกอดกอดคัก
ว่าดอกกินมันหอยดิบเนาะ
ดิบคันหน่วยใหญ่เนาะ เอาเกลือขั้นน้ำเมือกมันออก
ท่านเฮ็ดกะคักกะคักอยู่ ผู้ใดเฮ็ดเป็นหั้นนะ
อืม
ได้อยู่สัญญางมากินประจำหน่วยทำซองกับปั้น
หอยปังมาจ้า
หอยปังแล้วน่ะ
หอยนี่ต้องใหญ่
หอยมันสิใหญ่แท้หอยอันนี้เนาะ
เออหอยปังก็ตั้งห้างเนาะ
เออหอยปังตั้งห้างได้บ่เฮียเอ้ย
กล้ามมันสิหนากว่านี้เด้อหอยปังเด้อ
หอยปังนั่นมันบ่ได้เบื่อได้หอยนั่นน่ะ
มันรุ่นใหญ่อยู่แล้วหอยปังนะ
ยอมได้ขึ้นได้กำแบบนี้
สามสองกับ
โอ
หอยปังนั่นน่ะหอย้ปังซ้ำ
ปั้น
ย
ติบข้าวน้อยนี่
คันมันก็ขายแพงกว่านี้แล้วกันหอยปังเนาะ
ทั้งหน่วยน่ะ เออ
แม่น
บ่จักหอยปังหอยบ่ปังอะไร
เราขออนุญาตซ้ำหัวคนน้อยนี่บางน้อยนะมันเข้าเบ้าไอ้แห้ง
แม่นอยู่บ่เฮียบ่หยังก็ได้
กะลี
โอ้ย
ถ้ามะลิกันหอยปังคันหอยเชอรี่นี่บ่มี
หอยเชอรี่นะมัน
แบบนั้นน่ะ
บ่เฮายังบ่เคยเห็นจักเทื่อหอยจำหัวคนน้อยเนาะ
แม่นบ่เคยเห็นจ้ะ
หอยปังบ้านเฮาก็ชุงชุกก็ช่างปั้น
เนาะใหญ่ใหญ่
ช่างกับปั้นนี่เคยเห็น
ซ้ำติ๊บข้าวน้อยนี่
ใหญ่ลีหอยปังในหนองแสงอยู่ในหมู่บ้านค่อยนะ
หอยนองบัว อย่าง
ใหญ่ลี
โอ้มาเว้าเรื่อง
เอาหน่วยเดียวพอเลยกินเลย
หอยใหญ่บาดนี้ <laughs> เว้าเรื่องหอยใหญ่ให้
บ่จ้อยอยากกินอยู่เถอะ
น้องหน่อยเราก็บ่ได้สนใจกับผู้ใดเด้อน่ะธรรมชาติของเราเราก็อยู่ไปธรรมชาติของเราเลยพี่น้อง
นะ พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้นะเบาลิสิได้ขอโตวก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
หอยฝรั่ง เอา หอยพันเนาะ
มาหาน้องหลอยมื้อนี้